สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนสวยๆ นะคะ FC ที่ฮักแพงทุกๆ ท่านค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาปากซองพี่น้อง ขึ้นมาเอาเงินของเอื้อยเพิ่นจาก USA นะคะ เพิ่นฝากมาซอยงานบุญเนาะพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ มาเอาเงินแล้วก็สิมาแวะซื้อผักนำลุงอ้วน โทรสั่งเพิ่นเก็บให้แล้วค่ะ ผักสลัด สิลงไว้กินกับลาบกับหยังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเก็บมาไว้ให้แล้ว ขนมกะลีโอ ไปสวัสดีลุงอ้วนพุ่น ไม่เปิดประตู ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่บ่ สบายดี ไปกันแล้วบ่ซุมเพิ่น
บ่เห็นบ่
อิหยังมันน่ะ ผมคือว่าดกดำแต่คะ
มาเกิดใหม่
สมาผมดกดำแท้ พี่น้อง บ่ได้เห็นเหิงปาด
คือดำ
ไปใส่น้ำยาอีหยังไปปลูกผมมาบ่
สวยบ่
สวย เลิศ
สิไปเที่ยวปากเซมื้ออื่น
แม่นบ่ โอ้ย อยากไปนำดี
ตาสดใสนี่
สวยนะคะ
สิบ่อายคนบ่เลย
อายทำไม เขาก็บ่ฮู้แหละ
เนาะ
บ่ฮู้หรอกว่าใส่วิก ใส่หมวกให้มันสิเจ็บๆ ไว้สะกันเด้ ใส่ลองใส่หมวกอีกำดำ
เนาะ
แล้วสิชวนลงเอาบุญ มื้ออื่นเพิ่นสิไปเที่ยวปากเซหั่นเด้ ก็ดูไม่ออกเลยนะ ปาด ผมดกปกไหล่เด้อพี่น้องเด้อ เฮิงจะมาเห็นลุงอ้วน <laughs> เพิ่นขายผักจนผมเพิ่นป่งคู่มื้อนี่
ครับ เฮ็ดสวนผักจนผมป่ง
<laughs>
หลายนะจ๊ะ
ยังขายอยู่ผมก็ยังอีตนอันป่งออกมาปกบ่ให้แดดถืก อยู่คนเดียว ซุมสามสหายพากันไปอันนั้นนี่บ่คะ สั่งผักนำเพิ่นพี่น้องเอ๋ย ผักกาด
เอา เอามากินแล้ว
เอ้า บ่ได้
หอมป้อมเองก็เก็บให้โต โตบ่สั่งกะยา
บ่สั่งนะใด รถมา เพราะว่ามื้ออื่นบุญบ้านไง
อย่าไปเลยนะเอ้ย
เออ
ผักกับมัน
นี่พี่น้องเอ้ย
ผักน้อยพอดี
กินกับลาบ กินกับเฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้นก็ได้เด้นี่เนาะ เฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้นก็ได้นะ โทรมาหาตะกี้ว่าเห็นไอ้เรื่องเพิ่นเอาลงของพักเพิ่นก็งามงามมาเด้ ก็เลยว่าสิสั่งเพิ่น บ่ได้คิดว่าของลุงอ้วนก็สิมี
ของข่อยก็งามคือกันแหละ
เออ
มันเบิด มันยังแต่มันน้อยนี่ ความจริงคันบ่แม่นเจ้าก็บ่ได้ตักให้ซะ
อ๋อ ขอบคุณเยอะๆ ค่ะ คุณแหละ สวนกะ
เอาเงินนะเป็นยังไง
เอาเลยค่ะ ซื้อก็คือซื้อค่ะ
ตัวให้เองผ่านมาก็
โอ้ย โดนแล้วบ่ได้ขึ้นมาหานี่นะ มันบ่ได้ไปไสมาไสนี่นะ
เออ แต่ข้าได้ลูกได้ผัวนี่
<laughs> ลูกผัวบ่ มันเป็นลูกมันเต้าบ่
ลูกเต้าบ่
ลูกเต้า
บ้านใดแหละ
โธ่ สารวัน
เออ
ได้ลูกใกล้ได้อีกนะ
ข้อยสิไปสารวันแล้วมื้ออื่นนี่นะ
แหน ไปแวะสารวันกันบ่ ไปกับไผมื้ออื่นนะ
เมืองบาเจียงสารวันบ่เฮ้ย
เอ้า เมืองบาเจียงภาษีสารวันก็จำปาสักแต่ว่า
ไปทางสารวันเห็นบ่
อ๋อ ลัดไปทางสารวัน อื่นเพิ่นสิไปเที่ยวพี่น้องเอ๋ย ก็จะได้ลงไปหาเฮ็ดเตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวปาดซะก่อนบัดนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผักสวยๆ
เขาจะว่าไปทางสารวันแล้วมันใกล้
มันกะลัด แต่ว่าตอนที่ข่อยไป <laughs> ว่าลัดนะกลายเป็นโค้ง <laughs> ขากลับมาแล้วกลับมาทางสารวันว่าซั่น โค้งก็มันฮอดปากเซอีก โพดโพ
เห็นเมืองบาเจียงกับมื้ออื่นนี่แล้ว
จะไปเที่ยว เที่ยวน้ำตกกันนะช่วง โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย กลับบ้านซะก่อนบัดนี้ปะ
เฮ้ย ตาดฟานบ่งามดอก งามน้อยเดียวเนาะ
ตาดเยืองบ่
ตาดเยือง
แม่นอยู่ คันยามนี่มันก็น้ำมันบ่แห้งหรอก
ตาดที่มันงาม ตาด
อ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อใดลูกอ้วน
โชคดี โชคดี
โอเค เที่ยวให้สนุกนะคะ
จ้า จ้า
สบายดีอีกรอบ
มาแต่ปากซองพี่น้องเอ้ย
กลับลงมาแต่ปากซองเมื่อกี้นี้ แดดกะแดด ฮ้อนกะฮ้อน ฮ้อนกะฮ้อน กลับลงมาก็มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นต่อ
หม้อ ใส่ ใส่ หม้อบ่ใหญ่ปานใดดอก
ปลา
บ่นั่นนั่นล่ะบ่ ซื้อส่งไว้
ปูน
ไก่สามตัว
จักตัวน่ะ
ต้มแล้วก็ทิ่มฮอดบ่อนั่นให้เลยนะ ต้มเป็นโตเลยเหรอ ไก่สามตัวแล้วก็ต้มปลาใส่น้ำมันจังข้น
ใช้เปิด
เออ
สอง
ปลานิลสองตัว มาหา
เอาปลาใส่น้ำอีกวะ คือใส่ปลาน้ำ
มันข้นไง
ใส่ข่านำหลังบ่ ฮะ
คั่วน้ำปลาแดก
เพิ่นกำลังเลือกปลาแดกใส่ <laughs> ของแซ่บมันอยู่หม่องนี่แหละ <laughs> เราไม่ใส่ปลาแดกขวดเด้อ
ปลาแดกสดๆ
อันนี้ปลาแดกอะไร ปลาแดก
นะ
ปลาแดก
ปลาเค็ม
อันนี้ต้มสำเร็จรูปแล้วหรือว่าอะไรเนี่ย
สิท่านต้มหยังคะ ปลาแดก
ปลาแดกสดๆ
สดๆ
เฮ็ดเองหวะ หรือซื้อมา
ยายนีเฮ็ดเอง
ปลา
เป็นกุ๊กใหม่เด้อ
<laughs> ปลาแดกปลานี่เฮ็ดเอง
มันเป็นแบบนี้วะ โทรถามยายนีกับบ่รับเนี่ย เอาปุกใด
จักสิใส่กระปุกใด มันหลายโพดพุ้น เป็น 10 ปุก
เป็น 10 เวอร์เวิร์นหลาย
<laughs>
โอ้โห ก็กูดเลย
เป็น 10 กระปุกพุ้น จักสิใส่กระปุกใด
อันนี้คือเก่า
เราต้องเลือก เราต้องเลือกปลาแดกที่แซ่บๆ ใส่
เขาจะใส่ โอ้ย
งานหลายนี่เนาะ เฮ็ดคืองานหลายนี่ เฮ็ดนานกับฝุ่นตัวนี้กับ โอ้ เป็นแบบวุ่นวายโพดโพ แม่งอีซี่ โอ้ย อันนี้ปลาอีหยัง
ปลาแดก
ปลาคอหรือปลาหยัง
ของปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ปลาแม่น้ำโขงอันนี้นั่น
ปลา มีหนอนบ่
ก็มีขอด
ตำส้มตำคือสิแซ่บเนาะ ให้แม่เสี่ยวนับหัวใส่แกง คักขนาดเลยนี่
เอาอันไหนดีวะ ปนกันเหรอ
โทรหาเราใหม่ติเลย
โอ้ย จองนี่ก็อ่อนคือโค้ยเป็ดดี
เธอเคยเห็นหรือเปล่า
เป็นไงบ่เคยเห็นคนซ้ำโค้ยเป็ด มันก็บ่สมอยู่นะ สีมันก็
เอาตอนนะนะ ซีมตอนนะ
ก็เค็มดีนะ เค็มๆ
นัวบ่ แม่นอันนี้บ่ล่ะ เธอใส่บ่ถืก เธอใส่บ่ถืกปุ๊บมันก็บ่แซ่บได้
แซ่บ นี่ปลาแดกปลาแม่น้ำโขงค่ะ เอาไปคั่วก่อนนะคะ
นางจะทำขนม นางจะทำน้ำข้าวปุ้น
เหล้าเด้อค่ะ มื้ออื่นเด้อค่ะ
มาเด้อ ไผอยาก หม้อบักใหญ่อัน
ผู้ใดใจดี
บุญบ้านเพิ่นมื้ออื่น
ซอยเนี่ยนี่นะ
มื้ออื่นบุญบ้านเพิ่น
คันเอาปลาแดกผิดนี่
บุญบ้านลิซซี่พรุ่งนี้
คือบ่แซ่บนะคะ แซ่บแท้แล้วเธอเอาตัวนี้แหละ ตัดสินใจแล้ว โอ้ย จ่องเลยจะเป็นบริใจกูดิ
มันคืออ่อนแท้
แต่มันบ่แข็งเลย จักใหม่หรือเก่า แต่หากแซ่บอยู่นะ ชิมใหม่กับเพื่อความแน่ใจ เค็มมาก
มันต้องให้ข่อยซีมมันถึงจะฮู้รส
เฮ้ย เจ้าซีมปลาแดกก็บ่เค็ม เจ้าจะว่า เอาส่ำนี้ซะก่อน
พอยัง คือหน่อยแท้ พู้น อันนี้คือสิใส่น้ำข้าวปุ้นได้นี่ แซ่บบ่แซ่บมันฮู้ไป
เฮาไปคั่วซะก่อน เฮาก็จุ่มปรุงใหม่ คันบ่พอเฮาก็จั่งมาอันคั่วใส่ตองใส่ใหม่ แนวสวมก็งาม
เดี๋ยวไปคั่ว นางจะคั่วปลาแดก
พูดแบบว่าเว่อร์เวิร์นเนาะ
มาถึงขั้นตอนคั่วปลาแดก เชฟกระทะเหล็ก เธอ เธอ
ไม่เชฟหรือชาร์ปอะไรเนี่ย มันจะเป็นนี่แหละ ฉันไม่ได้ผู้ชายนะ จะมาใส่
ตอนนี้กำลังจะถึงขั้นตอนคั่วปลาแดก ใส่น้ำข้าวปุ้น
ภาคสนามนะครับพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแบบ
เป็นทางการ มาเด้อ ไผอยากกินพู้น หม้อเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพู้น เออนะ ไก่สามโตพู้น
ปลาสองโตนะคะ
ไก่สามโตแล้วก็
เราไม่ได้ทำแยกเลยค่ะ
แล้วก็ปลาสองโต
ปลานี่คือใส่ให้มันข้นค่ะ เพิ่มความข้น ปกติค่ะเจสีเห็ดกับสีเห็ดร่วมกัน
ส่วนอันนี้ก็คือเส้นข้าวปุ้น
มื้อนี้บุญบ้านแล้วก็ครบรอบ 1 เดือนที่ท้าวลีโอมานะคะ
ครบรอบ 1 เดือนอยู่ด้วยกัน
เป็นยังไง 1 เดือน
รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม
อะไร ถามฉันเหรอ อร่อย
ครบรอบ 1 เดือน เราก็เนาะ เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะอยู่ได้ครบรอบ 1 เดือน
ไม่ได้เคยคิดเลยว่าจะอยู่กันถึง 1 เดือน
แล้วเธอคิดยังไง
เราอยู่กันมาได้ยังไง 1 เดือน ฮะ แต่รู้สึกว่ามันเหิงเหิงเนาะ เดือนหนึ่ง เหมือนกันอยู่กันมาเป็นปีๆ แล้ว
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 1 เดือนของเราด้วย เราก็คิดว่าลิซซี่สิลืมมื้อนี้ สิลืมมื้อนี้
ฉันก็ไปเลี้ยงให้แล้วไง ครบรอบ 1 เดือน
ยัง ยังไม่ได้เลี้ยง
เลี้ยงตำเลย
เลี้ยงตำ โอ้ย เราก็ลุ้นอยู่ ครบรอบ 1 เดือนนางจะทำอะไรดีนะ
ก็นี่ไง ข้าวปุ้นหม้อใหญ่ กินลงไป กินเบิดมื้อเบิดเว็นเลย เธอจะกินหมดบ่ กินให้มันหมด เฮ้ย ทิพย์มันก็บ่มาแกะกระทงกระเทียมไหม
เป็นวันที่สำคัญอีกแล้ว
ทิพย์ มาหาแกะกระเทียมไว้ให้หน่อยเว้ย แกะแล้ว กินข้าวบ่ จ็อกกี้ก็ขึ้นปากซองแล้วพี่น้อง
มา มาเด้อ
บอกไปว่าสิแกะกระเทียมใส่อีก ทำน้ำข้าวปุ้นไง เครื่องต้องใส่กับกระเทียมนะคะ กระเทียมคู่กับกระเทย
วันครบรอบคนอื่นเขาจะได้ของส่งของขวัญเนาะ ส่วนเราได้กินตำ
อะไรของขวัญ ครบรอบ1 เดือนอยากได้ของขวัญ เธอต้องเอาให้ฉัน
เอาเราก็ซื้อให้กัน
แค่เดือนเดียว จะอะไร ถ้าเธอใส่ยังคอยมาแก้เนี่ย
โอ้ยบ่ได้แก้ยากข่อยแก้อยู่ร้านอาหารเขาเฮ็ดกันอย่างนี้เห็นแก้หลายกว่านี้ซ้ำเป็นถ้วยกระพังอยู่ แก้แต่ละวัน
ก็สิวุ่นวายในจักหน่อยครับปกติมียายนี่ ซอยเห็ด ยายนี่เห็ดนะเว้าแล้วก็
เพิ่นกินฮอดปลานี่เราบ่อยู่
คิดฮอดยามมีงานเท่านี้แหละ พอยายนี่เล่ากันสิฮู้กว่าเนาะ
ทุกมื้อ
เออ เพราะว่าเรื่องเฮ็ดอยู่กับเขากับ
ทุกมื้อทุกมื้อ
ยายนี่เราก็สิเฮ็ดเป็น
ทุกมื้อนั่งตื่นมานั่งก็ได้กินโลดคือกัน
บ้าซึ่งก็ต้องตื่นมานึ่งข้าว
อย่าไปซื้อ
โอ้ยไม่ได้จะของนอนหมูมือ
ปกติป่านนี้อยู่เป็นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็ได้กินเลยเด้ เออว่าเราบ่อยู่เพิ่นกินฮอดเราแห้งไอ้เดียวนี่ สิไม่เว้าเพิ่นสิบ่ฮู้เพิ่นสิเบิ่งบ่
นายรักก็มา รับไปเฮ็ดหยังนายรักก็เบื่อ
เข้ามาเด้อป้า
เว้าซะว่าข้อยบ่เฮ็ดหยัง ข้อยลุกนึ่งข้าวคู่มื้อเจ้าบ่เห็นดอก
สิมาเว้า
นั่นแหละเพิ่นนอนกลนขี้เป็นควันอยู่ อันนี้เราจะมาแกะใส่แล้วก็ไว้คั่วน้ำหนา แต่ว่าปัญหานี่ บักพร้าวอืดซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย บักพร้าวสดนะ แต่บ่ม่อมกะทิ กะทิกะเทอะทิพย์ บักพร้าวในตู้น่ะเอาไปอันนั้น แต่มีแต่น้องทิพย์นะคะ ผู้ช่วยอันนี้ แต่ว่าเขาเฮ็ดแนวข้าวปุ้นเจ๊ติ๋มเก่งแซ่บว่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งดูมื้อนี้
ก็เฮ็ดส่ำกินเองอยู่เฮือนก็เฮ็ดเป็น แต่ว่าบ่แม่นว่าสิเฮ็ดหลายขนาดนี้ เฮ็ดหลายดีแม่เพิ่นก็ว่าเราเฮ็ดแม่อยู่เฮือน ถ้าเฮ็ดกินเองก็พอเฮ็ดได้
คันเป็นงานบุญแล้วบ่แม่นว่านั่นพี่น้อง ต้องหม้อใหญ่ๆโลดในบ้านหลังนี้นะคะ คันยามมันบ่มีเวียกมีงานก็เงียบสิ่ง คือสิบ่มีคนมานี่แหละ แต่ยามเป็นงานนี่บ่ โอ้ย แต่ทางบ้านลิโอเขาว่า คันมีงานบุญก็ต้องไปเล่าคนว่าซั่น
แม่น
อะไร
แต่บ้าน
เฮาบ่แม่นเฮ็ดบุญเฮือนน่ะ
บุญเฮือนหรือบุญหยัง บุญเฮือนบุญบ้าน ขึ้นชื่อว่าบุญ เฮาก็ต้องไปเล่า เล่าพี่น้อง ไปเล่าพี่น้อง ไปเล่าหมู่เพื่อน ไปเล่าญาติพี่น้องเขามา ถ้าเฮาบ่เว้าเขาก็บ่มา ไผสิมากิน
โอ้ย แม่นบ่ เกินเด้ บ่อยากมาตายากก็เนาะ บุญบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย ยังสิให้ไปเล่าอยู่
แม่นสิคือบ้านเพิ่น บ่แม่นสิคือบ้านเจ้า
เขาก็เคยได้ยินนี่แหละ บุญบ้านก็ต้องไปเล่าหมู่
ฮอดยามกินมากินไผสิมาเป็นเฮาก็บ่ไปแม่นบ่ล่ะ เออ
อุ๊ย ขนาดนั้นฉันบอกแล้วฉันต้องบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะบุญบ้าน
แถว บ่ได้เป็นแค่บ้านฉันนะ บ้านอื่นเขาก็เป็น
เมิดแขวงสาละวันนั่นเหรอ
ทุกที่นั่นแหละ ทุกที่ทุกหม่อง เขาก็ต้องไปบอกสิเป็นบุญหยังก็ซ่าง
เอาอยู่บ่น้ำนะ
เอามาเฮ็ดหยัง
บ่กินบ่
มันหวานบ่
บ่ฮู้แล้ว
เอาไว้ ยายคีน่ะบ่ทันได้ลงมา เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นแจกข้าวปู่เพิ่น ปู่เพิ่นเสียแต่มื้อนั้น ก็เลยมีแต่น้องทิพย์นะคะ น้องทิพย์ลงมาเลี้ยงน้องค่ะ เลี้ยงน้องแทนยายนี เลี้ยงจีน่า ก็สิมาฝากไว้นำกับแจ็คแฟงใด เพราะว่านางสีบ่ได้ค่อยอยู่ คันสมมุติว่าบ่ได้มีบุญอยู่บ้านก็ได้ เจ๊อำลากะถามนะอยู่ นางสิมาเฮ็ดซอยบ่คะ ฟ้าวมาเด้อ สิมาก็ค่ำๆ พุ้นแหละ จั่งสิมาดีสิแล้ว เดี๋ยวก็มา
วันนี้วันศุกร์เนาะ
เราจะใส่ให้แบบเข้มข้น ตีนไก่เน้นๆ
พรุ่งนี้จะไลฟ์ เอ้ย วันนี้จะไลฟ์สดตอนเย็น วันนี้จะไลฟ์สดนะ วันนี้เราจะไลฟ์สดตอนเย็นประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ
ไม่ได้หรอ ซุบซิบเฮ็ดหยัง ย่านไปได้ยิน
ก็อยากให้แม่เสี่ยวมาเฮ็ดเนาะ ปลาแดกกะหลาย
เดี๋ยวเอาไป ถือซะว่าฉลองครบรอบแต่งงาน 1 เดือน ยังไม่ได้แต่ง ครบรอบ 1 เดือนนะคะ โอ้ย
สุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันมาได้ 1 เดือนเต็มๆ
ผ่านไป 1 เดือนแล้วก็จะผ่านไปอีกกี่วัน
1 เดือน
โอ้ย อุ๊ย ตายแล้ว ฉันลืม ฉันลืม ฉันลืมใส่น้ำ เออ เอาลงมาไว้ในหมาเก๊กๆ เออ น้ำเฮายังจะแกลลอน
สี่สาม
พออยู่บ่ดีมื้ออื่น
เขามาส่งให้สาวสองตัว
สองโอ้ยจิตใจเป็นงานแล้วมันเมื่อยมันหม้อโลดจะไปยังมีงาน
คนหลายบ่หลายก็ดูจาก หมอน้ำข้าวปุ้น
เบิร์ดได้พี่น้องเอ้ยยังซ้ำนี่น่ะยังหน่อยเด้อ
เป็นจากหมอน้ำข้าวปุ้นหลายบ่หลายก็ได้
เพื่อนหมู่เขาเฮ็ดแค่5 โลค่ะ แต่ว่าเฮือนนางซีนี่ต่ำสุดก็20 กิโลค่ะกับปุ่นนะคะ เฉพาะกับปุ่นค่ะ
เพื่อนข่อย
เนี่ยก็บ่อะไร
เพื่อนข่อยก็หมอสมีก็พอแล้วหมอแกงบ่ได้ง่าย
โอ้ยคันแม่นข่อยคันว่าบุญบ้านเธอว่าเล่าเอาฉันบ่ได้ว่าสิไปเล่าหัวผู้ใดบ่ได้คือทางนี้เลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าคันว่าบุญบ้านเลยญาติพี่น้องหมู่เพื่อนก็มาเองค่ะ
เราบ่เล่ากับจังหน่อยบุญกฐินจังหน่อยบุญเอ้ยบุญกฐินจังหน่อยบุญจังหน่อยเขาแห่ผ้าป่าอีแม่กับเราเธออยู่อีแม่เราเว้าอยู่แล้วเราว่าจังหน่อยเธอกับเราไปเดี๋ยวนะอีแม่บอกไปแล้วอีแม่จ้องโตเพิ่นไว้แล้ว
โอ้
อีแม่ว่าสิฝากซองกฐินมาให้เธอไปแจก
มาเหรอ มันไกลฉันไม่ได้ไป
เอ้าแล้วเราเลยสิบ่ไปหรอ
ห่วยเธอมันยากเลยสิมันปรับกันได้สิ
เธอใส่ฉันไปคนเดียวเหรอ
เอ้ากับบ้านเธอเธอก็ไปหรือบ่
เออฟังเลยเราบ่อยากไป <laughs> เราบ่ไปเราเว้าแล้วบ่แม่นว่าข้อยว่าพาเราไปเด้เราบ่ไป
ก็ยังไม่พร้อมอ่ะ
เราบอกว่าเรายังบ่พร้อม
ไปแล้วใครจะอยู่บ้าน ยายนีก็ไม่อยู่
ไม่เป็นไรกลับคนเดียวก็ได้ข้อยก็กลับคนเดียว เราก็กลับคนเดียวเนาะ
ก็จะเป็นอะไร
สละโสดกลับคนเดียวอีกแล้วกลับเดียวก็กลับบ่มีปัญหา
จะไม่ได้ต่อเชียงสูง
ถ้าฉันกลับไปฉันบอกกลับลงมาเธอคิดว่าฉันว่า
บอก
เป็นยังไง
มาก็มาไม่อยากมาก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับเนาะพี่น้องฉันไม่ได้บังคับไม่ได้มักบังคับ
เธอบอกคิดว่า
บ่ได้มักบังคับไผใดก็บ่มักให้ไผมาบังคับ
สมมติว่าเธออยู่น้ำไฟคนหนึ่งเธอสมมติว่าหนึ่งอยู่ได้อยู่นำกันเธอบอกคิดว่ากันบ่
โอ้ยคิดฮอดมันก็บ่เกิน 5 มื้อดอกว่าอ้าวสูงสุดมันก็เศร้า
แม่นบ่
เออถามแต่หมู่ตัวเองได้สักไปแล้วตาทางไว
ฉันบ่
ว่าหรือไหม
โอ้ ไอ้สิลืมง่ายๆขนาดนั้นเนาะ
จักเลย มันบ่ได้มีความจำซะว่าแต่
คนมีหัวใจและสิลืมได้ยังไง
นี่เหรอ
เธอไม่มีหัวใจฉันมีหัวใจ
มี เธอเป็นคนมีหัวใจด้วยเหรอ
ฉันเป็นคนมีหัวใจฉันก็ต้อง
จักว่าอิหยังเนาะพี่น้อง จมอยู่ในตับพุ้น เว้าก็ย้านแต่ผู้ได้ยิน มาเด้ ผลงานแกงหักมือฉันจะทำอะไรไม่ทำ ไปติดตามตอนมันใกล้สิแล้ว ใกล้สิเริ่มเฮ็ดกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย
ตอนตำ
สำหรับคลิปนี้ก็คือเตรียมเครื่องซะก่อนนะคะ เตรียมเครื่องอยู่นะคะ งานใหญ่อยู่นะคะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> ข้าวปุ้นแค่ 20 กว่าโลนะคะ
ป่านนี้บ่อยู่เพิ่นแบบ เพิ่นว่าวุ่นหลายวันไหนได้เพิ่นนอนคิดนั่งคิด ตายตายเพิ่นนะ
ก็มีบ้างแหละเนาะ แล้วงานนี้ก็ยังบ่ได้แล้วอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ กับบุญผ้าป่าอีกจัดขึ้นทุกปี ต้องมีบุญผ้าป่าอีก หารายได้สมทบทุนสร้างถนนคอนกรีตแต่ละปีนะครับพี่น้องเอ้ย แล้วงานบุญกองข้าวก็สิมีบุญผ้าป่าต่ออีกประมาณเดือนหน้าค่ะ มีแต่บุญค่ะ บ้านบุญนะครับพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าแล้วกัน ตอนเฮ็ดน้ำยาขนมจีน
สบายดี
สวัสดีนะครับพี่น้อง อย่าลืมมาบุญบ้านเด้อมื้ออื่น